สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปถ่ายคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับวัดอาวุธนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ด้านข้างบนเนี้ยก็ต่อโค้ดพุทโธนะครับ นะด้านหลังก็เป็น นะครับ ทางทางขวาก้าวหน้านะครับ ด้านหลัง ทางขวาก้าวหน้า นะครับ ทางขาวก้าวหน้านะครับ แล้วข้างบนสุดก็เป็นยัน นะฮะ จิปิเสขินะครับข้างหลังข้างบนนี้จิปิเสขิ นะครับ เป็นภาพถ่ายนะครับที่อัดจากฟิล์มเลยนะครับแต่ละใบครับ เป็นกระดาษหนังไก่นะต้องมองเข้าใกล้ๆจะชัดนะฮะ โอ้ซึ้งมากนะกระดาษหนังไก่นะฮะ กระดาษรูปถ่าย ถ่ายรูปอัดรูปถ่ายนะแบบสมัยพวกเขาก่อนนะฮะ นะครับ นะครับ ทางขาวก้าวหน้าคืออะไรนะครับทางขาวก้าวหน้าคือรอยเท้านะครับ ของคุณแม่นะฮะเวลาพลิกผ่าเท้ามาดูเนี่ยจะแปลกกว่าคนธรรมดาทั่วไป นะครับท่านเป็นอริยบุคคลชั้น นะครับพระอรหันต์นะครับซึ่งท่านสะสมบุญบารมีมาเยอะพระอรหันต์ก็มีหลายชั้นนะฮะสะสมบุญน้อยมากต่างมากน้อยต่างกันนะฮะ ซึ่งก็จะปรากฏให้เกิดความมหัศจรรย์ต่างกันไปนะฮะอย่างเช่น พระศิวลีท่านก็สะสมบุญบารมีมามากท่านก็จะมีบุญกุศลเยอะคนก็จะทำบุญกับท่านเยอะ ในข้างหลังเท้าเนี่ยนะผมใช้ นะชี้ให้ดูเลยตรงเนี้ยถ้าเป็นเท้าซ้ายทั้งหมดนี้คือเท้าซ้ายนะครับฝ่าเท้าซ้ายท่านก็จะเห็นเป็นข้างบนเป็นดอกไม้ชั้นพรมตรงนี้นะ นะครับถัดออกมาก็เป็นปราสาทบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นถุงเงินถุงทองนะครับตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ถุงเงินทองนี้นะก็เจดีย์ตรงนี้ นะครับ ส่วนเท้าขวาของท่านนะฮะ เนี่ยทางนี้ก็เป็นดอกบัวนะครับตรงนี้ก็เป็นธงชัย ตรงนี้ก็เป็นตาลปัตรใบลานบริเวณนี้นะฮะ บริเวณล่างก็เป็น หอยสัง รูปถ่ายนี้นะครับหน้าถ่ายแล้วเป็นการเก็บฟิล์มเอาไว้นะครับเพราะว่าคุณแม่ได้อธิษฐานว่า นะครับรูปนี้จะอัดขยายอีกกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งทุกภาพจะศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมกับรูปต้นฉบับที่ถ่ายไว้ทุกประการนะครับนี่ก็อาจจะฟิล์มเดิมนะครับที่ท่านอธิษฐานจิตไว้ นะครับ ออกมาเป็น นะครับ รูป นะครับ ซึ่งคุณแม่เองก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์ทุกรูปนะครับแต่นั้นหน้าห้อยมาก นะครับหน้าห้อยหน้าบูชามาก รูปนี้นะครับก็จะมีพิธีวิชาวิเศษยิ่งใหญ่นะครับเกจิที่มาร่วมเสกก็มี หลวงปู่มหาศิลาวัดพระธาตุหมื่นหิน อาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง นะครับหลวงปู่สุพรรณวัดสัมตาโตง หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวง ครูบากิตดาวัดพระสันพระเจ้าแดงอาจารย์แก้ววัดตะโก อาจารย์พุทธชง วัดสามีคุณาวาสนะครับ มีต่อโค้ดนะครับโค้ดตัวพุทโธตรงนี้ ครับแล้วก็สัมผัสได้ถึงพลังเลยนะครับพลังงานนะฮะ บ้านนี้ก็ไปเช่ามาจากวัดเองเลยนะฮะ วัดอาวุธไปพอดีไปกราบคุณแม่แล้วก็เลยไปเช่าบูชามานะครับเพื่อมาบริการลูกค้านะครับ นะครับเอาวัตถุมงคลของคุณแม่บริการลูกค้า ข้างหลังเนี่ยหัวใจข้างบนนี้นะฮะหัวใจ จิปิเส เสขีเนี่ย นะครับ มาบทเต็มๆนะฮะก็คือจิก็คือจีวร นะครับจีวรก็คือการพิจารณาเครื่องนุ่มห่มนะครับบทยาวก็คือปฏิสังขาโยนิโสจีวลัง ปฏิเสวามินะครับเราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วนุ่งห่มจีวรนะครับคือให้มีสตินะครับฟังดูแล้วเนี่ย หัวใจนี้ทำมีมีสติตลอด นะครับตัวต่อมาคือตัวปินะ ตัวปิก็มาจากคำว่า ยังไม่จบนะฮะคราวนี้ตัว ตัวจิก่อนต่อนะฮะ นะครับก็เป็นยาวต่อมาก็เป็น ยาวะ นะครับ ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิขาตายะเพียงเพื่อบำบัดความหนาว นะครับ เพียงเพื่อบำบัดความหนาว อุณหัสสะปฏิคาตายะเพียงเพื่อบำบัดความร้อนนะครับ ทังสมะกะสวาตาตะ ปะสิริง สะปะสัมปสานังปฏิขาตายะ นะครับ เพื่อบำบัด สัมผัสอันเกิดจากเหลือบลุง เหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายนะครับ ยาวะเทวะ หิริโกปินะปฏิ ฉาทะนัตถังนะครับ และเพื่อเพียง และเพียงเพื่อปกปิดไว้อันให้เกิดความละอายนะครับ นั่นก็คือการพิจารณาตรงนี้นั่นเอง นะครับ นี่บทของ นะครับ เครื่องนุ่งห่ม นะครับ เฉพาะเครื่องนุ่งห่ม ปิก็คือบิณฑบาต เสก็คือเสนาสนะ สิกขิก็คือคีลานะเภสัชนะครับ นะครับ อ๋อ ก็คือ ไอ้นี่นั่นเองนะครับ ปัจจัยสี่นะครับ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แล้วก็บ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ก็พอแล้วนะฮะ ตามความหมายของพุทธเจ้าของเรา นะครับ ถ้าทำได้ก็สบายใจนะครับ ปัจจัยสี่นั่นเอง ไม่ได้มีปัจจัยห้า แต่ยิ่งปัจจัยห้าก็ยิ่งมีปัจจัยหก ปัจจัยเจ็ด ปัจจัยแปด ไปเรื่อย ปัจจัยเก้านะ บางคน บางคนคุมสติไม่อยู่ก็ ทำการทุจริตเพื่อให้ได้ทรัพย์สินมาเยอะ ซึ่งมันบางทีก็ไม่ได้ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเกินกว่าปัจจัยสี่ นะครับ ก็คือ อาหารนะครับ เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคนะครับ นี่คือหัวใจจิปิเสขินะครับ นั่นเอง นะครับ บางคนก็เลยเลยไปเยอะแยะนะครับ เป็นแบรนด์นงแบรนด์เนมอะไรต่างๆ ต้องไปโกงมานะครับ โกงผู้โกงคนนะ สุดท้ายก็ ชีวิตก็ตกต่ำ นะครับ โอเคนะครับ รายการนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ